พาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ท่านพาณิชย์ จังหวัดกลุ่มภาคตะวันออกแล้วก็ตัวแทนท่านพาณิชย์กลุ่มภาคตะวันออกนะคะแล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพาณิชย์ภาคกลางนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็ผู้แทนท่านพาณิชย์จังหวัดราชบุรีด้วยนะคะแล้วก็ ขอเรียนท่าน รักษาการ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัด สระแก้ว
And your person for the presentation. I would like to invite the chairman of Ceremony, the Provincial Commerce Director of Sa Kaeo, the Provincial Commerce Director of Khon and representative of the Cambodian employers to come forward to join the ceremonial session up on the stage.
ยังไม่ได้ภาพสามารถยกมือแจ้งได้นะคะ ขอให้ทุกท่านขอรอยยิ้มให้ทุกคนค่ะ มีรูปไหนยังไม่ได้ภาพแจ้งได้ยกมือบอกพิธีกรได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
พาณิชย์จังหวัดราชบุรีค่ะ ค่ะเป็นผู้แทนมานะคะ ท่านรุ่งนภาไทยเชียงรักษาการนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัดสระแก้วค่ะ ท่านพิมพ์ภัทราจันทร์หิรัญผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาค่ะ มิสเตอร์องชายซกลายผู้แทนผู้ค้าจากราชอาณาจักร
พาณิชย์จังหวัดสระแก้ว ท่านพาณิชย์ จังหวัดกลุ่มภาคตะวันออกแล้วก็ตัวแทนท่านพาณิชย์กลุ่มภาคตะวันออกนะคะแล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพาณิชย์ภาคกลางนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็ผู้แทนท่านพาณิชย์จังหวัดราชบุรีด้วยนะคะแล้วก็ ขอเรียนท่าน รักษาการ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัด สระแก้ว
พาณิชย์จังหวัดราชบุรีค่ะ ค่ะเป็นผู้แทนมานะคะ ท่านรุ่งนภาไทยเชียงรักษาการนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัดสระแก้วค่ะ ท่านพิมพ์ภัทราจันทร์หิรัญผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาค่ะ มิสเตอร์องชายซกลายผู้แทนผู้ค้าจากราชอาณาจักร
And your person for the presentation. I would like to invite the chairman of ceremony, the Provincial Commerce Director of Sa Kaeo, the Provincial Commerce Director of Khon and representative of the Cambodian employers to come forward to join the ceremonial session up on the stage.
ยังไม่ได้ภาพสามารถยกมือแจ้งได้นะคะ ขอให้ทุกท่านขอรอยยิ้มให้ทุกคนค่ะ มีรูปไหนยังไม่ได้ภาพแจ้งได้ยกมือบอกพี่ฟังเลยนะคะ สวัสดีครับ นะคะ
Up on the stage to join the grand opening of this event.
และแน่นอนนะคะทุกท่านคะเราจะร่วมให้สัญญาณค่ะ ให้ทางท่านประธานได้ทำการแตะไอบอลโดยการนับเขาดาวถอยหลังค่ะ ถ้าหากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมแล้ว เริ่มกันที่
Five, four, three, two, one.
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ว่าเป็นพิธีเปิดที่งดงามมากนะครับ สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะกับมหกรรมการค้าชาย